สวัสดีครับวันนี้เรามาซื้อของอยากกินไข่พะโล้นะจะซื้อวัตถุดิบไปทำเริ่มที่หมูก่อนเลยกันเชื่อแล้ว ได้หมูมาละไปตามหาเต้าหู้ เต้าหู้อะเต้าหู้พะโล้ก็ได้ไหนวะ ต่อไปเราสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับก็พะโล้ขาดมันจะเป็นพะโล้ได้ไงวะเยอะไปหมดตาราย Good ไปครบละมาครับเริ่มทำ พะโล้ ได้หมูสามชั้นมา อย่างดีไม่เอามันเยอะ เราก็ต้องล้างให้สะอาดครับจะได้สุขภาพพี่สาวกำลังจะ food battle ด้วยการทำปลาหมึกกระเทียม หมูสักยันอย่างเหนียวเลย
ไปด้วย
ใหญ่ๆเลย ไปทอดเต้าหู้ต่อขอลืมขออะไรวะน้ำมันหน่อยโอ้โหไฮโซด้วยใช้น้ำมันอย่างดีฮะก็ทอดเต้าหู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมันเหลือแล้วก็ไปผัดเครื่องผัดหมู ครับทอดเสร็จก็ได้แบบมาละเหลืองๆกรอบๆ ใส่เครื่องพะโล้ผัดไปด้วยให้หอมๆ กลิ่นมาเลย หมูก็แล้วแต่เราผัดนะจะสุกมากไม่สุกมากก็ได้เพราะไงก็ต้องลงต้มอยู่ดี
กลุ่มนักกันทั้งหนุ่มสาวทั้งอาหารหวานข้าว
ใส่ผงพะโล้ฮะ
ไม่ต้องลงขัน
เดี๋ยวจะถ่ายหม้อเอาหม้อไข่มา
เถิดวันนี้เป็นงานวันเกิดน้องไม่เป็นไร ขอเชิญลิ้มรสเข้ามาทดลองว่าฝีมือของน้องเด็ดแค่ไหน
ใส่ซีอิ๊วดำลงไป
ผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างให้แกงจืด
ออกมาแล้วครับเป็นหน้าตาอย่างนี้นี่ใส่น้ำเพิ่มแล้วหอมมาก
ชูชีคางคกเธอละจิงจกปิ้งทั้ง
โคตรหอมเลย
ผัดขิงลิงยัดไส้
นี่ก็ต้มน้ำไว้นะเดี๋ยวก็เทลงไปในหม้อเลย ก็เอา
กรอบ
ที่ผัดแล้วเนี่ย
ลูกบอมใส่หอมหัวใหญ่ทอนผัด
เท ใส่หม้อ
พะแนงชะแลงเปรี้ยวหวาน
เรารอไข่
ทอดมันหัวควาน
ปรุงรสตามใจชอบเลยครับ
ชุบไข่
เดี๋ยวจะเริ่มปรุงรสแล้วครับ
ลูกระเบิดใส่ใบ
ไง เค็มๆไม่ใส่ไข่นะ
บัวบกสะละ มีดพก
เดี๋ยวใส่ไข่
หมกปืนใหญ่ของหวานก็มีรสดีเด่น
อ่ะเริ่มปรุงรสเลยนี่ใช้ โชยุ
แสบใจ ตะพดหวานกรอบจอบแช่อิ่มเนื้อถ้าไม่เชื่อก็ชิม
กะเอา
จะติดใจ
ใช่
ทั้งต้นตาลเชื่อมต้นกล้วยฉาบ แกงบวชอีดาบฉันก็ทำได้ มะพร้าวหรือก็ใส่กันไปทั้งเปลือก
รสดี
กินแล้วตาเหลือกพากันหลงไหล
ผงนัว หนึ่งช้อนพอ
เชิญตามสบาย <laughs> หายห่วง กินแล้วท้องร่วงกันทุกราย
อันนี้เรารู้สึกเราได้รสที่แบบ โอเคละ แล้วก็ใส่ไข่ เทลงไปเลยเคี่ยว
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้
ให้แบบดำๆไปเลย ปิดจ็อบด้วย
อร่อยถึงใจ
ผักชีเด็ดๆใส่ลงไป หอม หอมมาก ที่เหลือเดี๋ยวก็รอ
ทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน
เคี่ยวไข่ให้ สีดำๆนะ
คนเขาเรื่องลือกันเนาะทางเหนือใต้
เสร็จแล้วครับเป็นไง สีสันน่ากินมาก
สาว
เงางามเงางาม
ทำอาหารหวานขาว ไม่ต้องลงขันกินกันเถิด วันนี้เป็นงานวันเกิดน้องไม่เป็นไร
ตำกระเทียม นะ
ขอเชิญลิ้มรส
สุดยอด